วันนี้นะคะหน้าสดค่ะ
อะไรล่ะ แก้มแดงขนาดนี้
นิดหน่อยไอ้นี้ใช้แอป <laughs> น้องอั้มกำลังพาพี่เอไปเล่นสกีนะคะ ลงเลย ออรัมนะคะออรัมนะคะ น้องอั้มต้องสอนนะพี่เอนะคะ
สโนบอร์ด น้องอ้ำไม่เก่งค่ะ
พี่เอขออย่างเดียวนะคะ
น้องอ้ำไม่เก่งค่ะ
น้องอั้มอย่าถีบพี่เอตกภูเขาหิมะนะคะ พี่เอจะกัดกับน้องอั้มตลอดทริปเราเธอว่าเราต้องทะเลาะกันหรือเปล่าทริปนี้เธอว่าเราทะเลาะกันไหมเธอว่าเราทะเลาะกันไหม น้องอั้มอะห้ามทะเลาะนะ
รอชัวร์
น้องอั้มเราบอกว่าเราไม่ทะเลาะกันพี่เออย่ารังแกน้อย
ผมเหรอ
พี่เออย่ารังแกน้อยพี่เออย่ารังแกน้อย
พี่ยุ้ยพี่เอเขามาถ่ายรายการ
ไม่ได้ถ่ายรายการไม่ได้ถ่ายคือถ่ายไปด้วย
ในฐานะที่เธอสองคนเนี้ยดูแลคิวฉันอยู่แล้วรู้ว่าเรทค่าตัวฉันเท่าไหร่แล้วเธอเป็นคนสอนฉันเองว่าเราต้องเกินไม่ได้เกินไม่ได้ฉันต้องคิดเงิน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 
ไม่แต่พี่เอว่า มันต้องมีพวกบ้างบางทีก็ต้องแบบว่า
ฉันไม่เคยมีพวก พี่จ่าเองเงินพี่เออยู่ไหน
อย่าอย่าไม่ เดี๋ยวพี่
เขาสิ รู้ใช่ไหมเงินอยู่ไหน <laughs> ต้องสีขาวเอง
หญิงมึงอะพวกใครกันแน่ เป็นเลขากูนะมึงปลาด้วยข้าวเหนียวเลย เราไปไหนต่อพี่เอไปไม่ถูกนะ
เราก็จะไปไหนนะคะกาโน่
นากาโด เธอของเธอยังห้ารอบของพี่เอเนี่ยคนถามว่าไปเล่นสกีที่ไหนอะตอนนี้จะร้อยพันรอบแล้วพี่ยังจำไม่ได้เลยอะคูโรโบต้าคูโรโบต้า
จำไม่ได้ Hakuba
Hakuba เออเธอก็เก่งยังจำคำว่า Hakuba ได้สวยมากนี่เพิ่งตื่นนอนยังสวยเลย
ฉันเห็นเธอนอนนะ
เป็นไงเธอแอบถ่ายฉันตลอดเลยอะขนาดฉันจะหลับสักหน่อยนะฉันเหมือนว่าผีอำนอนยังไงเหมือนคนตายอยู่ในโรงเลย
แล้วเธอนอนไง คนตายอ่ะตาเหลือกๆนิดนึงเขาเนี่ยมากั้นข้อ
เอาผ้าแอร์เมสผ้าพันคอแอร์เมสผืนนี้ค่ะ
ทำไมต้องบอกยี่ห้อด้วยอ่ะ
เอาเอาผ้าพันคอโอเคโอเคผ้าพันคอผ้าทั่วไปน้องอั้มผ้าทั่วไปโอ้ขอโทษขอโทษ <laughs> เนี่ยก็กั้นแบบนี้ค่ะเสร็จปุ๊บ
อ่าแล้วตัวเองก็บังร่างได้มิดพอดี
แล้วก็บางร่างได้มิดพอดีก็เหมือนกับมีผีมาสิงอะค่ะอยู่แบบเนี้ย
ไปยืนมอง กำลังคิดว่าเอ๊ะจะถ่ายยังไงนะพอปักนะ
ฉันก็แบบ เออมืดก็มืด
ตาเหลือกเลย
<laughs> ตาเหลือกเลย ตาเหลือกเอามือปิดตา พี่เอเอาส้มตำมาด้วยนะ
จริงเหรอ
ใช่เอาครกมาด้วยเอาสากมาด้วยเอาปลาร้ามาด้วยมะละกอก็เอาขนมาจากบ้านเนี่ยค่ะทำไมเหรอเหมือนจราจรเหรอ
แล้วเอามะละกอที่ไหนอ่ะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
จะพาไปแล้วพาไปแล้วไปแล้วทุกๆวันจะพาเธอแล้วพาเธอแล้วกระเป๋าก็โคตรหนักเลยอะอยากมาถ่ายแฟชั่นสักพันชุดอัดมาแน่นมากเป็นไกด์ไหนไปอีกไกลไหมเนี่ยฉันเหนื่อยมากแล้วเนี่ย
อีกชั่วโมงหนึ่ง
ว้าย <laughs> มันเหนื่อยกว่าไปที่เซโกเยอะมาก
อยากอยู่บ้านนี้
โอเค น้องอั้มอย่าถีบพี่เอตกรางรถไฟแบบนี้นะพี่เอไม่อยากมาตายแถวนี้เนี่ย
พี่เอจะพาเธอแลทุกๆวัน ไปนะพวกเราแลไป
มันยากมากขนาดนี้เลยเหรอคะ ขนาดหาชุดเนี่ยสามชั่วโมงแล้วเนี่ย กว่าจะได้สกี กว่าจะได้ไม้ กว่าจะได้เสื้อ กว่าจะได้หมวกไหนจะต้องซื้อแว่นอีกไหนจะมีถุงมืออีก พี่ว่าไปเล่น เออชักเขย่อบ้านเราง่ายกว่าไหม
และทั่วโลกและทุกที่ไปและใส่สะโพกและทุกวันและทุกคืนถ้าไม่ได้แลนอนไม่หลับต้องยืนและทั้งวันและ
นี่ดัดจริตอยากมาเล่นสกีจนถึงญี่ปุ่น จะเสียตังค์เสียเวลาไปถึงไหนแต่ก็ต้องทำนะคะ เพื่อความสวยงามของร่างกาย เอจะได้พาแหลไงอย่างนั้นเอก็ไม่แหลมา
นับไปกับฉันไม่มีข้อแม้ไม่งอแง
วันนี้ใช้กันแดดอะไรคะ
ใช้กันแดดของออรัมสิคะน้องอั้มใช้กันแดดของออรัมสิคะน้องอั้มน้องอั้มทาพี่เออีกนิดนึงได้ไหมคะ
โกหกตบหน้านะคะ
อย่าตบสิคะอ่าทาตอนนี้เลยถ้าไม่เชื่อ ดีมากเลยเมื่อวานขนาดแดดออกแรงมากนะคะน้องอั้มหน้ายังไม่ลอกไม่เป็นฝ้าไม่เป็นอะไรเลยเห็นไหมขนาดพี่เอแต่งหน้ามานิดหน่อยแล้วอะค่ะ แล้วลืมทากันแดดก็สามารถทาหลังแต่งหน้าได้นิดหน่อยนะคะ
หันดูเลยค่ะ
นี่ค่ะเห็นไหมคะ ขนาดแต่งหน้ามาแล้วรองพื้นหนาด้วยเจ็ดเบอร์นะคะ ยังทากันแดดได้ต่อโอเคน้องอั้มให้พี่เอนะคะ
ต้องเติมตลอดค่ะอย่าลืมนะคะ
หลอดนี้อันเนี้ย
ให้เลยเหรอคะ
ให้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะน้องอั้ม
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ มาถ่ายรูปคู่กันนะคะ
ค่ะกันแดดออรัมค่ะ ออรัมนะคะออรัมนะคะ วันนี้นะคะเราก็ออกจากโรงแรมแต่เช้า เดี๋ยววันนี้เราก็ไปสกีกันต่อ เดี๋ยวพี่เอก็กำลังจะเดินไปหาน้องอั้มนะคะ นี่ค่ะ กินหน้าบ้านรอเลยค่ะ พี่อั้มนอนอยู่ที่บ้านนะคะ รายงานข่าวนะคะ ตอนนี้พี่เอศุภชัยกำลังกินอาหารไทยอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ เอ๊ะเราเอาใหม่ดีกว่า สวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่เอกำลังอยู่กรุงเทพมหานครนะคะ ตอนนี้ที่กรุงเทพหิมะตกหนักมากค่ะ ดูสิคะ แล้วก็มีประชาชนบางส่วนไปเล่นสกีอยู่ที่ตามตึกต่างๆนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วพี่เอก็กำลังนั่งกินผัดกะเพราไข่ดาวอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ อืม อร่อยมาก
พาไปแล้วพาไปแล้วไปแล้วทุกๆวันจะพาเธอแล้วพาเธอแล้วไปนะไปกับฉันไม่
จีบครูแล้ว เออ ได้ Facebook แล้วหายไปเลย ได้ Facebook ผู้ชายแล้วมึงทิ้งกูเลยเหรออีก๊อต Help me please I want to play ski เจ็บ I'm I want relax <laughs> No
ไปนะไปกับฉันไม่มีข้อแม้ไม่งอแงพี่เอจะพาเธอแลทุกๆวัน
โอ้ย sorry sorry oh my god I'm okay
ลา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 
เจ็บอ่ะ
Okay, tomorrow when we do the full day.
มึงยังหวังถึงพรุ่งนี้อยู่อีกเหรอ กูกะจะเบี้ยวมึงตั้งแต่วันนี้แล้วเนี่ย I talk to you ว่า โอเค I'm okay โอเค
เย่เย่เย่จะไปวัดไปวาจะพาไปแหลทำบุญจะเบื้องหลังดาราจะพาไปแหลค่ะคุณจะไฮโซโทรมาจะพาไปแหลทันทีแหลหน้าคอนเสิร์ตแหลหน้าเวทีแหลสยามแหลนุสาวรีย์แหลปัตตภีแหลปทุมธานีแหลตั้งแต่เมืองไทยแหลไปยังอิตาลีแหลไปซื้อกุชชี่แหลซื้ออาร์มานี่แหลซื้อหลุยส์วิตตองแหลไปเดินปากคลองแหลไปตลาดสดแหลไปกินนมสดแหลไปทองหล่อแหลไปเอกมัย
ค่ะ ก็จีก็จีช่วยจับ อ่ะ โอเค เออไม่รู้แล้วตอนนี้หนาวชิ
ที่มันอยู่ทั่ว
<laughs> ไม่ไหวโอ้โอ้โอ้เลิศเลิศเธอลงเลยลงเลย ลงเลย ลงเลย ลงเลยลงไปอีกทีไปหน่อยเดียววันนี้ให้เขาขึ้นไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันเอศุภชัยอ่ะมีอะไรที่ทำไม่ได้คะก็ดีเลยค่ะอีเล่นสกีนี่แหละกูทำไม่ได้ถ้าครูไม่หล่อกูกลับบ้านนอกไปแล้ว นี่โชคดีครูออกมาหล่อหน่อยมาอยู่เร็วขึ้นมาเร็วมะ นี่มาเร็วสวยมากเลย มาอยู่มาตีระฆัง มาอยู่มาตีระฆังเร็วอ่ะโอ้ยหิมะตกมาอยู่น้องมาอยู่ กลัวนะกลัวนะก่อนนะทีนึงเร็วนะยอมหมดเลย
นะยอมซื้อของให้เลยพรุ่งนี้เล่น
<laughs> เหมือนใครเหมือนเธอทุกอย่างเลยอะ กรีดกรีดเลยกรีดเหมือนน้าอ้ำเลย <laughs> กรีดเลยกรีดเหมือนน้าอ้ำเลยดู ดูน้าอ้ำกรีดอะ